สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ อันนี้ก็กราฟทองนะครับ ผมมีเข้า position ไปนะครับ วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงเข้านะครับ วันนี้เราไปดู time frame สี่ ชั่วโมงกันก่อนนะครับผม สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่า เขาได้ทำการลง เด้งสร้างแนวต้านมีโอกาสลงต่ออีกขานะครับ แต่ว่าการที่เขาลง ลงเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าซื้อ sell ตรงนี้นะครับผมเราต้องไปดูภาพเล็กกันก่อนนะครับ เราไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม time frame หนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าเขาเพิ่งลงสร้างแนวรับ ยังไม่ได้เด้งขึ้นมาสร้างแนวต้านเพื่อลงต่อนะครับ อันนี้เราต้องรอเขาลงเด้งสร้างแนวต้านเพื่อลงต่ออีกขาหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าเขาลากขึ้นมานะครับผมสร้างแนวต้านนะครับทำ high สูงกว่าทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็สูงกว่าทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่าเขามีการยก low นะครับผมยก low โซนนี้นะครับ แล้วก็ time frame หนึ่งชั่วโมงเขาได้จบ bullish นะครับผม ต่อมาให้เราไปดูภาพ time frame สามสิบ นาทีนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดู time frame สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าใครตามผมมาจะเห็นว่าผมมีหน้าเทรดหน้าเทรดหนึ่งที่ ถ้าเขาทำ ทรงแบบนี้ครับ จุดกลับตัวใช่ไหมครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงหรือ time frame day นะครับ แล้วก็ใน time frame เดียวกันนี้ ทำ bullish สวนมา สาม แท่ง หรือว่า time frame ย่อยลง หนึ่ง step นะครับ ทำ bullish สวนมา สาม แท่งก็เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ อย่างในกรณีนี้เป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ให้เราไปดู time frame สามสิบ นาทีนะครับ ย่อยลง หนึ่ง step นะครับ เราจะเห็นว่าเขาทำ bullish สวนมา สาม แท่งนะครับ ก็เป็นจุดเข้าของผมตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ พอเขากระชากขึ้นไปผมก็ออกนะครับ จังหวะที่ออกก็เพราะว่า มี พอดีไม่ได้เฝ้าจอต่อนะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็เลย ยอมปิดไปนะครับผม ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ จุดนะครับ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมใส่ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเป็นหน้าเทรดที่ ผมไม่เคยลองใน time frame เล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น time frame ใหญ่ผมก็จะใส่ สองเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ผมคิดว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงน่าจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวต้องไป ต้องรอดู time frame สี่ ชั่วโมงกับ day ดีกว่าครับ ผมคิดว่าแม่นกว่านะครับผม เห็นไหมครับ เขาขึ้นไปแค่นี้เองครับ แต่ถ้าเกิดใน time frame สี่ ชั่วโมงหรือ time frame day นะครับ ผมว่ามีถึงเป้าโซนนี้นะครับผม อย่างต่ำๆก็คือตรงนี้นะครับ อย่างน้อยต้องถึงโซนนี้นะครับ ในกรณีที่ ผมไม่ได้ปิดโซนนี้ล่ะ เมื่อกี้ถ้านั่งเฝ้าจอ ผมจะ manage ความเสี่ยงยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ด้วยความที่ผมเข้า time frame สามสิบ นาทีใช่ไหมครับ เราไปดู time frame สิบห้า นาทีกันนะครับปึ๊บ time frame สิบห้า นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจบ bearish นะครับผม เขาจบ bearish การที่เขาจบ bearish แบบนี้ผมจะออกก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนแรกจังหวะเข้าผมอยู่นี่ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ สองร้อย จุดนะครับ การที่เขาจบ bearish นะครับ ผมออกก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่า risk ผมจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วต่อมานะครับผมเขาได้ทำการเด้งขึ้นไปนะครับผม แล้วถ้าเขาหลุดปลายไส้ของแท่งนี้อีกนะครับ ผมจะออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่า position ผมจะลดลงไปอีกนะครับ risk ของผมก็จะเหลือไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อให้เขาลงมากิน stop ผมตรงนี้นะครับผม ก็แผนของผมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าผมไม่ได้ออกออเดอร์ที่ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีการบริหารความเสี่ยงแบบนี้นะครับ ถ้าเนี่ยครับจังหวะนี้ ผมออกก่อนละครึ่งหนึ่งกลายว่า position ผมเหลือประมาณ น่าจะ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่จะโดน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดในตลาดนะครับ ทำให้เราอยู่อยู่ได้ในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเรากลับมาถูกทางครั้งหนึ่งอะครับ แบบได้ที สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ พอร์ตเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ